สุขสบายดีพี่น้อง ตอนบ่ายๆแลงๆ <laughs> พาพี่พาน้องย่างเลาะเบิ่ง บรรยากาศแข่งเฮือตอนแลงเลยพี่น้องเนาะ ไปย่างเลาะเบิ่งกันเลยเฮา บรรยากาศนะพี่น้อง แข่งเฮือทางนี้แหละ เอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ้น บรรยากาศท่าตะพังเซนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้วันที่ 29 30 2 มื้อนะพี่น้องเนาะ อาจจะอยู่ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ แต่ว่าวันที่ 1 ก็อยู่วัดดงศรีเมืองนะพี่น้องเด้อ เพิ่นเปลี่ยนใหม่แล้ว เป็นวันที่ 1 วัดทุ่งศรีเมือง นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย ฮอดพี่ฮอดน้อง เก็บภาพบรรยากาศมาฝากคือเก่า <laughs> เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดหยังนี่ ทำอะไรกิน ไข่เจียวบ่นี่ อันนี้บ่ หมกปลาแดกเครื่อง โอ้ แซ่บแหละพี่น้อง หมกปลาแดกเครื่องพี่น้อง <laughs> บ่สิหมกปลาแดกเครื่องว่าซั่น เนี่ยเขาต้องซื้อกินน่ะ หมกปลาแดกเครื่องน่ะ
อีหยังอันนี้
บ่ใช่ปลาแดกเครื่อง
ไส้อั่วบ่
บ่ มีหมู มีหยังหลายๆ อย่าง เราใส่ปลาแดก
โอ้
หมกปลาแดกเครื่อง แม่ครัวทำกับข้าวพี่น้อง สดๆ เลย
เอา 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 เอา
โอ้ พี่น้อง โอ้ พูด
ใส่ละเรือมาแล้วบ่เรือ
นี่น้ำพุ้นละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ริมตะพังนะพี่น้องเนาะ ฮะ อะไร อะไร อะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง
แนว
เอา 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 จารย์ลอยเพิ่นสิเฮ็ดแก้ง่วง เพิ่นว่ามื้อแลง
แนวขี้แตก
เออ เอา เป็นจั่งใด
เข้ม
กินคือบ่สม
เข้ม เข้ม
โอ้ย น้ำลายแตกแท่น
บ้าบ้าบ้า
วันที่ 1 นะพี่น้องเด้อ วัดทุ่งศรีเมือง
แม่นบ่
แม่น รายงานมาสดๆ แล้ว
เลื่อนแล้วบ่
เลื่อนแล้ว เลื่อนมาเป็น
31 บ่แม่น เป็นวันที่ 1
เป็นวันที่ 1
โอเค แม่ยายสอนตกลง แม่ยายใส่ ใส่ไฟ แม่ยายสี
ตายพอดีเลย
คนดีๆ เลย
แม่ยายสีถึงใส่ไฟ <laughs> สุดท้าย
โอ้ หัวสิงไข่ ไม่ใช่หัวสิงเรา
พี่น้องเนาะ ก็สิอยู่ประมาณนี้ เบิ่งพี่น้องบรรยากาศ เฮ็ดบรรยากาศเนี่ย ผู้บางคนก็มาเอาข้าวมากินอยู่ริมตะฝั่ง โอ้ เป็นตาแซ่บ ไปกินนำเลยเด้อ <laughs> ตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้อง บางคนก็เอาข้าวลงมากินอยู่พี้ละ บรรยากาศพักผ่อนพี่น้อง ยามหนาวๆ <laughs> กำลังช่วงเกี่ยวข้าวเนาะ พี่น้องเนาะ กำลัง บรรยากาศ บรรยากาศพี่น้อง เอาบรรยากาศตอนแลงๆ ไป เลาะทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย มาล่ะ พู้นอยู่หลังพู้น ไป ไปครับ ไปครับ
ขายขนมให้แน่เด้
สิมาขายขนมให้เขาบ่ ไป
ว่า
ไปสู <laughs> ก็หยอกจักหน่อยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง อยู่ทางนี้ ก็บรรยากาศอยู่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ก็อยู่ประมาณนี้ บรรยากาศก็สิอยู่ประมาณนี้ ให้พี่ให้น้องเฮาได้ชม ได้เบิ่ง โอ้ย บรรยากาศพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็สิได้
อยู่ร่องน้ำหนึ่ง ร่องน้ำที่สองคือน้องโบ ร่องน้ำที่สามน้องน้ำเพชร เที่ยวที่สาม อตกเก้า อยู่ร่องน้ำที่หนึ่ง ร่องน้ำที่สองลูกชายโทน ร่องน้ำที่สามสาวสวย นัดนาลี เอา แจ้งตามนี้ <laughs> สิได้ปล่อยมาตามนี้ พี่น้องก็สิได้เบิ่งตามนี้ โฆษกก็สิได้พากย์ตามนี้แหละ เอา แนวใดกัน เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย เอาแต่หนึ่งกับสอง แต่ว่าแม่นเฮือออกสู่จุดปล่อยแล้วตอนนี้
เตรียมเลยเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมเลยล่ะพี่น้อง เตรียมพร้อม ให้พี่ให้น้องเฮานะพี่น้องเนาะ
เอา ปัจจุบันนี้ถือว่าพัดลมใหญ่เฮา <laughs> เฮ็ดให้บรรยากาศการแข่งขันปัจจุบันนี้ผู้เบิ่งผู้ชมก็รอคอยอยู่ บ่มีหยังเนาะพี่น้องเฮา ปัจจุบันนี้เฮือเพิ่มออกนี่อยู่ในเที่ยวที่สองเนาะ หลังจากนั้นทางคณะกรรมการของเฮาก็จะได้ปล่อยลงมา ไล่หลังกันลงมาเลย เที่ยวที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ต่อๆ ไปเนาะ อยู่ใน
เอาสู่บรรยากาศการแข่งขันในเที่ยวที่สอง ระหว่างเฮือทั้งสามเล่มสามลำ ปัจจุบันนี้ออกสู่จุดปล่อยแล้ว ยังรอท่าทางคณะกรรมการมีความพร้อมสิได้ปล่อยเฮือออกมาอย่างเป็นทางการ ระหว่างสาวน้อยประภัสสรอยู่ร่องน้ำที่หนึ่ง ร่องน้ำที่สองนั่นก็คือน้องโบ มาจากพี่น้องแขวงสาละวัน ร่องน้ำที่สามกับพี่น้องน้ำเพชร จากพี่น้องบ้านแก้งตางามก็คือเจ้าภาพ ตอนนี้พี่น้องเบิ่งให้คัก อย่าพักสายตา เที่ยวนี้เป็นเที่ยวสำคัญของเฮือทั้งสองลำแล้วตอนนี้ ทั้งสามลำแล้ว
เนี่ยพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงๆ พี่น้องเนาะ รอบบ่ายเนาะ เพิ่นก็สิได้แข่งเฮือคือเก่า เอาปล่อยออกมาเลยพี่น้อง เฮือก็ได้ปล่อยออกมาแล้ว โอ้ ดีใจพี่น้องเนาะ เอ้า พี่น้องมาชมกัน มาเบิ่งว่าระหว่างหยังนี่ เฮือใส่ก่อนเลย ลืมเห็นบ่ บ่จักนะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งด้วยสายตาบรรยากาศภาพบรรยากาศบรรยายเอาเองนี่พี่น้องเลยนะบรรยากาศพี่น้องแข่งเรือเซบังเหียงเนาะพี่น้องเนาะ ทางวงดนตรีกันเรียบร้อยแล้วล่ะเฮ็ดแล้วไปหมดแล้ว ปล่อยออกมาสามเล่มสามลำรู้สึกว่าทั้งฝั่งนี่ไปกว่าหมู่เด้อทั้งเฮานี่ผู้ฟังนี่ฟังนี่ น้องน้ำหนึ่งนี่สิไปกว่าหมู่ พี่น้องเนาะก็สิไปกว่าหมู่ ใช้สารวัตรอยู่ไสอยู่กลางบ่ โอ้ลงน้ำมันก็เสียเปรียบหมู่เนาะ ทั้งพุ่น โอ้บ่ทันแล้วบ่ทันแล้วขนาดยอมแล้ว โอ้สูสีกันเลยพี่น้องนี่สูสีกัน แต่ว่าเฮือทางนี้ไปกว่านี่เฮือทางนี้ไปกว่านี่ เฮือทางนี้สิไปกว่า ยอมแล้วยอมแล้วพี่น้องเนาะเอ้า สู้พี่น้องสู้กัน สู้กันเบิ่งพี่น้องไผไปไผ แหน่เฮือทางนี้ไปกว่าทางนั้นหมดแล้ว ก็โอเคนะพี่น้องเนาะถือว่าได้เข้า โอ้
เอาเลย บ่เป็นไทยรับได้ไทยบ่มา เอา เที่ยวนี้เป็นเที่ยวสำคัญของเรือทั้งสามลำปัจจุบันนี้เป็นออกแบบได้ แค่ รับใช่แล้วนั่นก็คือสาวน้อยประพัดสองสาวน้อยประพัดสองน้องโบ
ลวด เข้าเส้นชัย
น้องโบตีเข้าไปตีเข้าไปน้องน้ำตาลว่าจะไหนน้องน้ำตาลพี่น้องมาเตะกันลั่นดวงลำที่สามเอาเลยได้หัวเคาะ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 ได้ท้ายวัดวัดน้ำแตกขึ้นออกปากออกไปคนหนึ่งทุ่งสาวน้อยประพัดสองออกเข้าไปแล้วเอาระวังจอมเพชรน้องน้ำเพชรน้องน้ำเพชรพี่น้องเห็นแก่กันงานแต่ภาพเนี่ยบ่ห่วงบ่สนบ่ห่วงบ่สนพายคอยพายไทย
โอ้ยอมแล้ว
เอา อันไทยบ่ว่าพี่น้องเอ๋ย เอาแต่สักกับพี่น้องเฮาก็หันใจหอมหมูดังเพิ่น
เพื่อ 10คนเขาขายซื้อขายดี
บ่มากก็บ่ว่ากันนะ เที่ยวต่อไป
แกก็ต้อง
เที่ยวต่อไปเป็นเรือ เที่ยวที่สาม อาจารย์มาเก้าอยู่รองน้ำที่หนึ่ง รองน้ำที่สองลูกชายโทน รองน้ำที่สาม
บรรยากาศพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องให้ภาพมันบรรยายเองนะพี่น้องเนาะ บางครั้งก็ได้ นี่ล่ะพี่น้อง
เจ้า
ส่วนวงดนตรีก็เรียบร้อยพี่น้องว่าถ่ายพี่แต่น้องมา
อันนี้เป็นเรือเที่ยวที่สองเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปหนึ่งกับสองเที่ยวที่สามนี่ก็ยังไม่ได้ตก
แรกนะพี่น้องเนาะดนตรีเรียบร้อยเลยเด้อ
สิไปแก้ตัว
แต่ว่าวันที่1เด้อพี่น้องเด้ออยู่ วัดธงศรีเมืองย้ายเป็นวันที่1เนาะพี่น้องเนาะ
สิไปแก้ตัวอยู่ในเที่ยวต่อไป
คือเบื่อมื้อนี่ล่ะสิฮอดนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิพาพี่พาน้องไปจ้าจิโจยกันอยู่ทางพุ่นล่ะทางวัดธงศรีเมือง มื้อเนาะพี่น้องเนาะเป็นบุญกฐินเนาะพี่น้องเนาะงานบุญกฐิน ก็อยู่ประมาณนี้ วงดนตรีหนุ่มแสงเดือนเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิไปขับกล่อมเพลงทางพุ้นละ
ผลตัดสินออกมาอย่างเป็นทางการนี่ก็สิบ่มีการคลาดเคลื่อนตามสายตามิตรฮักแฟนเฮือ
นี่ล่ะเนาะพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง คลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็สิสรุปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อันดับที่ 2
คลิปนี้ก็สิสรุปไว้ส่ำนี้ซะก่อน
อันดับที่
3 แต่ FC บ่ว่าฝั่งลาวและฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะ
ก็สิบ่นอกเหนือจาก
อย่าเจ็บอย่าจน สุขใจสุขกาย สุ
เป็นเที่ยวที่ 3
สบายดี